ใครๆจึงปลูกต้นทองอุไรไว้ที่บ้านหรือตามถนนนะข้างทางแล้วจะเห็นดอกเหลืองอร่ามวันนี้เราจะหาคำตอบมาให้ทุกคนจะได้รู้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่
SAMSAM THAILAND นะคะ นอกจากสายพันธุ์ดอกสีเหลืองแล้วต้นทองอุไรเนี่ยมันยังมีอีกหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เช่นทองอุไรเละถอนจะมีดอกสีส้ม ทองอุไรสปาร์กี้แล้วก็ทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ โดยมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะเหมาะมากๆกับนักสะสม ยิ่งไปกว่านั้นทองอุไรถือได้ว่าเป็นต้นไม้มงคลช่วยให้ผู้ที่ปลูกร่ำรวยเงินทองโชคลาภวาสนามีเกียรติยศ รุ่งเรือง ถ้าให้ดีที่สุดควรปลูกในวันพุธนะ ก็ปลูกทางทิศเหนือของบ้านจะยิ่งเป็นมงคลกับคนที่อยู่อาศัยนอกจากนั้นยังพบประโยชน์ดีๆในการรักษาอาการของโรคเบาหวานบ้านเราก็ปลูกนะคะแถวบ้านเราปลูกหมดเลยบ้านไหนก็ปลูกนะคะเพราะว่า ความเชื่อของเรานะคะต้องปลูกค่ะใครบ้านใครยังไม่ปลูกลองปลูกเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของSAMSAM THAILAND นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะเราจะเอาเรื่องดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะสวัสดีค่ะ